บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหมูจะมาชวนพี่ๆทำช็อกโกแลตจากแผ่นลอกลายนะคะ ก็คือว่า บางครั้งค่ะที่เราเวลาเราทำขนมนะคะ หรือว่าเอ่อเราละลายช็อกโกแลตไปแล้วนะคะ แล้วเขาเหลือแบบไม่มากค่ะ เหลือนิดหน่อยแบบนี้นะคะ เราจะทิ้งก็เสียดายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ค่ะก็จะมีไอเดียมาฝากนะคะ ว่าเราสามารถที่จะเอาเศษช็อกโกแลตที่เหลือนิดหน่อยของเราเนี่ยค่ะ มาทำให้เป็น ตัวตกแต่งอ c เซสซอรี่ที่น่ารักน่ารักเพิ่มเติมได้นะคะ มีอยู่สองแบบค่ะก็คืออย่างแรกค่ะ เราอาจจะมีพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้เอาไว้ใช่ไหมคะ พี่ๆก็เอาช็อกโกแลตอะค่ะมาหยอดนะคะ ตามตัวพวกนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นเอ่อ เอ บี ซี นะคะ เอาไว้สำหรับแต่งหน้าเค้กแต่งหน้าขนมอะไรของเราก็ได้นะคะ อันนี้ง่ายนะคะ พี่ๆก็แค่ไปหาพิมพ์ซิลิโคนติดบ้านไว้ค่ะ จะเป็นรูปโบรูปอะไรก็น่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายลองไปหาดูนะคะ ในร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ ส่วนตัวที่เราจะทำวันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่าแผ่นลอกลายช็อกโกแลตค่ะ วิธีทำนะคะ ง่ายมากเลยค่ะพี่ เพียงแต่ข้อควรระวังนะคะในการทำก็คือ ระวังอย่าให้มือเราอะค่ะ ไปจับโดนลายนะคะ เพราะว่าตรงลายเนี่ยเขาก็คือตัวช็อกโกแลตเหมือนกันนะคะ ถ้ามือเราไปลูบโดนค่ะ มันก็จะหายไปนะคะ มันทำให้ตัว ช็อกโกแลตของเราเวลาที่ทำออกมาแล้วไม่สวยเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องให้เยอะเกินไปนะคะ พี่เอาให้แค่แบบว่าพอดีขอบเขาก็พอนะคะ แล้วเราก็เขย่าเขย่าเขานิดนึงค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเขย่าพิมพ์เบาๆค่ะ ให้ช็อกโกแลตเราเรียบสวยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหมูจะเอาเขาไปแช่ตู้เย็นค่ะ มาแล้วจ้า แวบ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้ตัวช็อกโกแลตไว้ใช้แล้วนะคะ วิธีแกะก็ไม่ยากค่ะ ดันขึ้นมาเลย แวบ ได้แล้ว แค่ดันลงไปค่ะพี่ ปุยหล่น เห็นไหมคะ ได้แล้วค่ะ สวยงามค่ะ เวลาหยอดตัวช็อกโกแลตลงไปนะคะ ก็พยายามหยอดให้เขาพอดีกับขอบนะคะ อย่างอันนี้ค่ะก็คือหยอดเยอะเกินไปนะคะ เวลาที่เสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะเลยขอบออกมาแบบนี้เนาะ มันจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมานั่งเสียเวลาตกแต่งอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหยอดพยายามหยอดให้พอดีกับพิมพ์นะคะ ก็จะได้สวยเลยค่ะ คราวนี้ค่ะพี่ๆก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะ ตัวช็อกโกแลตตกแต่งขนมของเรานะคะ เราสามารถทำเองได้นะคะ ในส่วนของแผ่นลอกลายนะคะ วันนี้ที่เราใช้ค่ะ พี่ๆก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วๆไปนะคะ หรือตามอินเทอร์เน็ตนะคะ มีขายเยอะแยะเลยค่ะ มีหลายๆลายให้พี่เลือกเลือกกันนะคะ เอ่อ ลอง search หาคำว่าแผ่นลอกลายช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีค่ะ ถ้ามีคำถามนะคะ ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หมูก็จะกลับมาตอบให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพราะเราก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ มาแบ่งปันกันเสมอนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ